อ๋อมีมีเสื้อด้วย เอาไหม เอาเสื้อไหม
ก่อนได้นะคะ
ฮะ เอาไหมลูกเสื้อคำชะโนด
ตั้งแต่ไดโนเสาร์มี
อ่ะฝากพี่น้อง
ตัวเล็กๆก็มีนะ
อืมพี่น้องพี่เบสเรา เสื้อทีมเสื้อทีม อ่า เอ็กซ์ แอล นี่สีเขียวตัวนี้ อ่ะพี่เบสเอาตัวไหนลูก ตัวเท่าไหร่ยาย
อ่าของผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบนะ
ของเด็กร้อยเดียว
ตัวเด็ก
ของน้องน่าจะเป็นเบอร์ S ลูก
อ่าของพี่เบสนั่นเป็นชุดนี้ลูกอ่าลองเลือกเอาเลย
เดี๋ยวของหนูมีเบอร์
เอายึดตัวไว้
S ค่ะหนูใส่ S หรือ M ลูก ถ้าชอบตัวใหญ่ก็เบอร์ M ค่ะ
อ่า
เบอร์เขียวก็มี
พี่เบสเลือกเอาเลยเอาตัวไหน หืม
เบอร์ S เล็ก
ได้
มองใหญ่โหดบอ
ใส่เบอร์นี้เลย
มันยังพูดดอก สีดำเลยพี่เบส
ถ้าถ้าชอบตัวใหญ่คือเบอร์ M ถ้าชอบพอดีพอดีเป๊ะแหละเบอร์ S
พี่โนชอบ
อ่า
จ้ะ
เบอร์ไหน เอาไม่ใช่ชอบสีอะไรสีเขียวพ่อเหรอ
เฮ้ยเห็นไหมพี่โดนจ้า
ค่ะค่ะแต่สองเล็กของน้อง
ไหนเบอร์อะไรนี่เบอร์ M มันใหญ่ไปไหมเอาเบอร์ S นะยายยายโพด
เดี๋ยวพี่โนก็ใหญ่ขึ้น
แล้วแต่นะ สวมก็ได้นะลูก กางเกงไม่มีนะคะรุ่นหนูไม่มีกางเกง
อ๋อพี่โนจะเอาพี่เบสจะเอาสีดำหมดหรอ อืม ได้ไหมล่ะพี่เบสตัวนี้อาทิตย์
ข้าวเขียวด้วยกันเอา
เนี่ยพ่อเขียวเนี่ยเลย
อ่า ครับเยี่ยมมากครับ
สวมเลยลูกสวมเลยจ้ะ
แบบแบบผ่าแบบนี้ตัว L ก็ยาย
นี่จ้า
ใส่
อายุนี่คือค่ะค่ะแบบนั้นจะมีอ่าสีขาวสีดำ
ตัวเท่าไหร่แบบนี้
ราคาเดียวกันค่ะ
ร้อยห้าสิบหรอ อยากได้สีน่ะ
อะไร
ได้เอาเบอร์ L
พี่โนเป็นไง
เอ้ย
เป็นไงของพี่โนเป็นไง
เบอร์อะไรนะพี่น้องเบอร์ S เบอร์ S ไม่เจอเบอร์
เอาเอาไปเอ็มว่าพ่อ
เอาเบอร์ M เนาะพี่น้องน่าจะสวมพอดีตัวแล้ว
เออมันต้องใหญ่กว่านี้ใช่เดี๋ยวมันโต
เพราะว่าอีกหน่อยเขาก็โตค่ะอ่าสวมอันนี้ไม่ได้สวมยากหรอกคิดพอดี
อ่า ใช่ใช่ มันมันโตขึ้นอยู่แล้วเราต้องเอาเผื่อไว้หน่อย
ใช่เพราะว่าเด็ก
อืม อ่ายาย
โต
อ่ะพ่อจะถอดเสื้อตัวนี้ถ่ายให้พ่อหน่อย
นี่จะ L
ไหนสีเขียวพ่อ
นี่
อันนี้ฮะ เขียนแล้วเขียวด้วยกัน
อ๋อ โทนเขียวบ่ลูก
ตัวนี้เฮ้ยโทนเขียวดีกว่าแล้วครับ
หรือ หรือว่าตัวเองจะเอาเขียวแบบไซส์ S ไปเลยลูก มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่า
ชึบ
พ่อจะใส่เลยเหรอ
เพราะว่าสอง S ตัวนี้มันไม่มีนะใส่เลย
ใส่เลยสิลูก
มาพี่เบสโชว์หน่อยยกขึ้นมา
แต่ของหนูอ่ะตัว M มันโอเคอยู่แล้วค่ะ
แม่
ตัวใหญ่ไหมหรือพอดี
ไม่ใหญ่หรอกค่ะเบอร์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  L
เรียบร้อยผมได้แล้ว
เออ
พี่อ๋อเราก็ได้แล้ว ได้เอาเก็บเลย
ขอถุงใส่เสื้อตัวนี้
มา
ได้ค่ะได้ค่ะ
หน่อย พี่เบสตัวนี้มาลูก
ให้ผู้หญิงเอาเอาเป็นสีดำใช่ไหมจ๊ะไม่ได้เอาเขียวใช่ไหม
แม่
ไม่
เป็นทีมเรา
เขาไม่มีแม่แม่ลองสวมดูก่อน
แม่จะถอดเลยเหรอ
มา
อย่านะไม่
ไม่เหมือนพ่อไม่มีใครเหมือนไม่มีใครเหมือนพ่อหรอก
ไม่เหมือนพ่อนะ เฮ้ยไม่เหมือนได้ไง
และไม่มีใครอยากเหมือน
สีเขียวได้อยู่
ไอ้เบ็ดถอดเลย
เบอร์ L ได้
เราผู้ชายถอดเลย
โอ้ พ่ออย่า
โอ้สีเขียวเลยพี่เบ็ดเขียวเดียวกันกับพี่พ่อกับพี่น้องไหม เออเดี๋ยวไปเดินไปเลย
หนูไม่ชอบสีเขียว
อันนี้ไงเขียวเหมือนกันนะนี่เขียวดำเออ
ดำดำเขียว
เออ เออพี่เบสอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แต่มันเล็กไปไหม
นี่เอล
สอง X
เหรอเออ
ตรงนี้เลย
ตัวเล็กนะพี่เบส
ถ้างั้นก็ตลองเอาตัวนี้วัดดูก่อน
เพราะพี่เบสจะโต
เบอร์ S อ่ะ
เพราะพี่เบสจะโตขึ้นอยู่ลูก
ใช่มันตัวเล็กอยู่นะ
อืมอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
มันใส่ได้อยู่ลูกเดี๋ยวนี้แต่ว่านานไปมันจะใส่ได้แป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเออใส่ได้แป๊บเดียว
สวย โอ้สีขาวนะบ้านเรา
อ่ะได้หรอกอ่ะได้หรอก เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ได้อยู่
ไดโนเสาร์ยังเล็กเลย
อ่าอ่าอ่าอ่ะเอาตัวนี้แหละ
จ้ะ
เป็นหมักแบบนี้
ตอนนี้
อืมอ่ะพี่นนท์ถ่ายให้พ่อสิ
ยายใส่ด้วยกันได้นะคะ
เดี๋ยวสิ
เพราะว่ามันคนละนี่อยู่
ยังไงดูดีไหม
แกขอดูสีขาวหน่อยเบอร์ L ดูกัน
อะไรที่เป็นของแม่
นี่มาคำชะโนด เราต้องได้เสื้อคำชะโนดไปนะ
แต่ว่าสีดำ
ต้องมีต้องมีเอาไว้ด้วยสีดำมัน
อืม
เขียวไป
สวยนะครับเสื้อ ถือว่าโอเคเลย แม่จะเอาสีขาว
ลองดูเฉยๆ สีดำเลยสวยเลย
ไงสี
นกพิราบ
ตัวใหญ่บ่
ง่ายอยู่ง่ายพอ
เอ็มจ้ะแต่เราเอ็ม
อืม
ถ้าเป็นเด็กแบบเด็กก็
ก็เอาแบบนี้ยึดมันลื่น
ถ้าแบบนี้ใส่ไซส์ M ก็ได้แล้ว
อืม
เหมือนน้องผู้หญิงอ่ะ เอามานั่นแหละจ้ะโทษนะคะ
อืม สวยด้วยแบบนี้เสื้อผ้า
ข้างล่างเลยค่ะ ฮะ
มันแบบมันสวยมันนูนขึ้นมา
อืม เอาลองดูลองลองใส่ดู
อันไหนก็ได้เถอะแล้ว
เมาเนี่ย
เออแบบนี้ก็ดีนี่สีขาว
โอ้
สองคนนี้สองคนนี้เขาเสื้อ
โห ลูกกับว่าจับ โอ้ยโหดแม่ลูกขายเราไม่
ไม่ต้องเสื้อแบบ พ่อถือให้
และเสื้อที่แม่ใส่นี่โคตรลายเลยแหละส้มนี่
ไม่ใช่คือแบบ
เอ้ยมันดูไกลๆมันก็โอเคอยู่
แค่หนาหลายพูดนะ
คืออย่าง
พอดีจิต
ข้างหน้าข้างหลัง
นี่ขอไปถามลุงพ่อนคุณ
ป้ากะใหญ่เต็มอยู่
พ่อถือเสื้อผ้า
พูดไม่เจอแล้วลุงพ่อนอยู่นี่มันมีคน
เดี๋ยวเขาไว้ให้
จำลุงพ่อน ตัดได้ไหมล่ะ
ใช่แล้วบ่เด้
จ้า
ไหนดูดิ
ใส่ด้วยกันเหรอ
อันนั้นสองตัวค่ะ
นั่นสองตัว
ก็หนูว่า
ของพ่ออยู่นี่
เหรอ
แยกถุงก็ได้เอาไหม
เนี่ย
ไม่
แยกค่ะ
<laughs> อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
หาถุงคนบ่เห็น
ยาย จ้ายายก็นึกว่าหนูมาถามอะไร
เออให้คนถือเอง
ไม่หมดลูก
อืมเพื่อจะถือเองของนายของมัน
แต่ว่าแบบนี้ แล้วแบบนี้มันก็ไม่ดำง่ายอะเนาะ
ใส่เสื้อใช่ไหม ขอขอเสื้อหน่อยลูก
ถ้าเป็นผ้าถ้าเป็นผ้าแบบนี้มันก็จะดำเร็วนะ
พี่เขาจะให้หนูแยกอ่ะ <laughs> อ่ะของหนูใส่กับของพ่อนะแต่
แบบไล่หน่อยๆนี่ที่มาย่ายหรือว่าสีขาวมันจะไล่สีหมดเลย
ใช่หน่อยตัวนี้จ้ะ
สีขาวพอไล่หน่อย
อันนี้ก็
ไล่หน่อย
อันนี้ตุ้มโฮมมาแล้วจิต
นี่หน่อยแล้วจ้ะ
น้อยแล้ววันนี้
มีสองลาย
ลายนี้คือลายตุ้มโฮมเรา
อันนี้ห้าเสียน อันนี้อันนั้นห้าเสียนอันนี้เจ็ดเสียน
เอ้จิตคุณคุณมันลายนี่
อันนี้อันนี้คือองค์ของย่า
<laughs> เอามาจากตุ้มโฮมแหละ
น้อยๆค่ะข้างหลังก็ยิ่งไม่มีอะไรเขียนแต่ตัวหนังสือจ้ะ
อะไรงามเนาะสีดีมันก็งามอยู่สีขาว
อ้ายแต่ชอบตัวนี้แล้ว
ขาวมันตัดกับเขียวมันก็สวยอยู่
อืมใช่
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบอันใหญ่
แม่นจ้ะ
รถบ่ได้ตัวสี่ตัวนี่
เดี๋ยวจะลดให้จ้ะให้ร้อย
ป่ะ
นี่คุณยายใจดีนะครับแนะนำนะครับร้านนี้นะครับ
หนึ่ง
คุณยายซื้อมาสามสี่ตัวเนี่ยคุณยายจะลดให้ทันทีนะ
ของไอลาร้อยหนึ่ง แม่นของไอลา ใส่นิดหน่อยจ้ะ
ซื้อทีเดียวสี่ตัวนะคุณยายไม่ลดให้ไม่รู้จะว่าไงนะ
ลดค่ะแต่ว่าของน้องมันรู้สึกว่า
เดี๋ยวจะโปรโมทให้ยายด้วยนะ
ที่จริงก็ชอบ
ร้อย
นี่นะครับคุณยายคนนี้นะครับเข้ามาได้นะครับเจอมาที่ร้านนี้
คนละร้อยสี่สิบนะคะห้าร้อยยี่
นะ
เป็นห้าร้อยยี่สิบนะคะ